เป็กกี้ศรีธัญญา พิธีกรสาวเผยคลิปทริปดูไบขับรถตะลุยทรายแบบสู้ชีวิตจนพังเสียหายยับเยินทำเอาเจ้าตัวถึงกับไปไม่เป็น อุตส่าห์ได้โกอินเตอร์บินเหินฟ้าไปโชว์ตัวอยู่ที่ประเทศดูไบ รับทรัพย์ค่าตัวพร้อมทิปกันแบบจุกๆ แต่ก็ดันมาเจอเรื่องน่าปวดหัวทำเอาศิลปินนักแสดงสุดอารมณ์ดี อย่างเป็กกี้ศรีธัญญากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียว เมื่อสาวเป็กกี้พร้อมด้วยเหล่าทีมงานเช่ารถจี๊ปขับไปตะลุยทะเลทราย แต่รถจี๊ปเจ้ากรรมที่เช่าขับไปดันติดหลุม จนทุกคนต้องลงจากรถเพื่อมาร่วมด้วยช่วยกันดันขึ้น แต่เห็นทีแรงคนคงจะไม่พอ เลยต้องเอารถอีกคันมาช่วยลากขึ้น แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อพอเอารถมาช่วยลากก็ทำเอากระจังหน้าหลุดออกมา ยับเยินแบบนี้ ชนิดที่ว่าสู้ขิดเลยทีเดียวทำเอาใครเห็นเป็นต้องร้องกรี๊ดเสียงหลง เพราะเป็กกี้เองก็ถึงกับขั้นกรี๊ดสติหลุดกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังโชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครเลือดตกยางออก